มาแอบดูเด็กๆ ตอนเช้ากันค่ะ ดู ปล่อยออกมาตี 5 ดูนอนกัน มันจะไม่ให้เลอะได้ยังไง อันนี้ข้าวสวย อันนั้นน้องอ้วนแน่ๆ เลยเนี่ย ตัวเล็กๆ เนี่ย นอนกันหลับไม่รู้เรื่อง หันหลังมาน่าจะเป็นข้าวเจ้า แล้วก็มีข้าวเหนียวอยู่ไม่ห่าง โอ้โห ดูนะ หนึ่ง สอง สาม หลับกัน ทำไมไม่ไปหลับในบ้านลูก ไปเลยหลังบ้านเลยไป ไปนอนในบ้านลูกไป หลับจริงเปล่าวะ หลับจริงหรือเปล่าวะ เออ หลับจริง เหนียวขี้กะโปก หลับจริงนี่หว่า ไปนอนหลังบ้านไป อากาศเย็นค่ะวันนี้ สวัสดีครับ สวัสดีตอนเช้าครับ เออ ไป ไปนอน มานอนตรงนี้หนาวหนาวหนาว ดูข้าวอ้วนกระดิกหาง ตื่นแล้วเหรอลูก โอ๊ย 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 หน้าฝนจะมานอนแบบนี้ไม่ได้นะลูก อากาศเย็นค่ะวันนี้ หนาวอีกแล้ว เอาอะไรมานอนเฝ้า หืม ไปแอบเอาขนมใครมาเนี่ย หืม ว้าย กินไม่ได้นะลูก สกปรก สวัสดีค่ะก่อน สวัสดีค่ะ สวยนะคะ นอนเลยลูก นอนเลย นอนเลย นอนลูก นอน นอน เออ นอนซะ ยายไม่กวนละ